ก่อนถึงสถานีรถไฟเราก็มาดูบรรยากาศสวยๆในยามเช้านะครับ อีกประมาณสัก หนึ่งกิโลเศษๆนะครับ ก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ
ประตูเข้าเมืองสุไหงโกลกนะครับ ด่านบ้านน้ำตกครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้แสงไฟก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าโรงเรียนเทศบาลสี่นะครับ วงเวียนโรงพยาบาลนะครับ แล้วเราก็มาถึงด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะครับ เลี้ยวขวาครับ เส้นทางหลักของเมืองสุไหงโกลกนะครับ แสงสีสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณสักหกโมงเศษๆเลยนะครับ ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้นำท่านมาชมบรรยากาศยามเช้าในเมืองสุไหงโกลกสวยๆงามๆเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานหน้าสถานีรถไฟนะครับ เป็นสะพานลอยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ เราพามาดูบรรยากาศยามเช้าในเมืองสุไหงโกลกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟสุไหงโกลกแล้วนะครับ สำหรับการเดินทางของเราก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel นะครับ